รีวิวดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขต งานภาพสวยมากๆ มุมกล้องดนตรีประกอบดี ฉากแอคชั่นนี่โคตรเดือดโคตรมันสเกลภัยพิบัติ ระดับปีศาจเลยนะ โคตรโหด ตัวปราสาทนี่ออกแบบมาได้ดีเลยนะครับ มันดูลึกดูมีมิติ มันดูแบบไร้ขอบเขตจริงๆอ่ะ เวลาตกแต่ละทีแม่งโหลึกมากเลยนะครับ แต่สำหรับผมจังหวะการเล่าเรื่องเนี่ยมันสะดุดนิดหน่อยนะ ฉากสู้นี่กำลังเดือดสุดขีดแต่กลับต้องมาโดนขัดด้วยฉากย้อนอดีต โอเค ถ้าผมดูเป็นซีรีส์เนี่ยผมคงไม่ติอะไร แต่พอมันมาอยู่ในหนังโรงแล้วมันควรจะกระชับกว่านี้ ช่วงท้ายคุณอาจจะซึ้งน้ำตาไหลไปเลย แต่สำหรับผมเนี่ยเกือบหลับนะ อาจจะเป็นเพราะว่าฉากแอคชั่นเนี่ยมันไปอยู่ช่วงต้นเรื่องกับกลางเรื่องหมดแล้ว พอตอนท้ายมันแบบมันเล่นเศร้าอย่างเดียวอะ่ะ มันก็เลยทำให้ผมแบบแอบง่วงเล็กน้อยนะครับ แน่นอนว่าฉากแอคชั่นของเรื่องนี้ดีงามทุกคู่นะ มันมากนะครับ ตอนฉากแอคชั่นเนี่ย แต่ว่าเสียอย่างเดียว ฉากย้อนอดีตมาขัดจังหวะฉากสู้บ่อยไปหน่อยทำให้อารมณ์มันไม่ต่อเนื่องนะครับ ภาคนี้อสูรที่เด่นสุดก็น่าจะเป็นอาคาสะนะ เรื่องราวก็โคตรตึงและก็โคตรซึ้งกินใจนะครับ สรุปโดยรวมฉากแอคชั่นมันดราม่าดี แค่การตัดสลับฉากย้อนอดีตกับฉากแอคชั่นมันทำให้เสียอรรถรสเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเลยทำให้เสียจังหวะการเล่าเล็กน้อย แต่ถ้าลงเป็นสตรีมมิ่งและทำเป็นซีรีส์เนี่ยเราคงจะไม่ซีเรียสอะไรนะ เพราะว่ามันมีเวลาดูได้เรื่อยๆ การดูหนังโรงกับหนังสตรีมมิ่งเป็นซีรีส์เนี่ยผมว่ามันจะคนละ feel กันนะครับ คือในโรงเนี่ยเราควรจะเล่าให้รวดเร็ว แล้วก็สรุปเข้าใจให้ง่ายที่สุด ส่วนในซีรีส์เนี่ยเรามีเวลาเล่าอยู่แล้ว คนดูจะนั่งดูได้เรื่อยๆนะครับ 7 เต็ม 10 ครับ กับดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขต